ก็ฝากเลขสวยๆไว้ซื้อลอตเตอรี่นะคะเพื่อเราจะมีโชคหมู่ร่วมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ หวยเด็ด 789 คลิปนี้อยู่กับทิตา 789 ค่ะ วันนี้ทิตาจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2564 จากอาจารย์เข้ธรรมะบารมีกันนะคะ เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอาจารย์เข้จะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
เดี๋ยวอาจารย์เข้จะตัดให้เหลือ4หางนะคะนะอาจารย์เข้เน้นให้คือชุดที่2กับชุดที่3นะคะเหลือแค่4เลขแล้วนะคะไม่มากนะลอตเตอรี่เลขละใบนะเลขละใบครึ่งใบที่รัก <laughs> เน้น369กับ470ค่ะอาจารย์ เอาชุดนี้นะคะ369กับ470
จบกันไปแล้วนะคะ กับแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ ขอขอบคุณแนวทางดีๆจากอาจารย์เข้ธรรมะบารมีด้วยค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเรา หวยเด็ด 789 รวมข่าว เลขดัง ฟังชัด กระชับทุกข่าวหวย สำหรับวันนี้ทิตาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ